สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆหนึ่งท่านด้วยนะครับ เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้พ่อควานหน่อยนะครับ สวัสดีแม่ๆทุกคนทุกท่านเลยนะครับ เข้ามาแล้วนะครับพ่อควานแม่ควานนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมยุงเยอะจังเลย สวัสดีหนึ่งท่านด้วยนะครับ ครับเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ภาพชัดเสียงชัดไหมเนาะนะครับสัญญาณเป็นยังไงบ้างนะครับ คอมเมนต์นะครับมาพูดคุยกับพ่อควานแม่ควานได้นะครับ นะครับเข้ามาแล้วนะครับพ่อควานแม่ควานนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ สวัสดีหนึ่งท่านนะครับ สวัสดีแม่ๆทั้งห้าท่านเลยนะครับสวัสดีครับ อุ้ยยุงกัด สวัสดีนะครับนะครับ เข้ามาแล้วนะครับควานนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เออ นะครับ เข้ามาแล้วนะครับพ่อควานขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ นะครับ หรือจะคอมเมนต์นะครับ มาทักทายพูดคุยนะครับ ให้กำลังใจพ่อควานก็ได้นะครับ วันนี้นะครับ มาไลฟ์คนเดียวนะครับ วันนี้มาไลฟ์คนเดียวนะครับ แม่ควานนะครับ ไม่ค่อยสบายเนาะนะครับ ลูกน้อยนะครับ ก็ไม่สบายด้วยนะครับ ลูกสาวนะครับ สงสัยติดจากแม่นะครับ เมตตาน้องๆนะครับ ให้ได้กินผลไม้หน่อยนะครับ นะครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีคุณแม่นะครับ ทั้งสี่ท่านเลยนะครับ นะครับ สี่ท่านที่เข้ามานะครับ ก็คือสี่กำลังใจนะครับ สัญญาณเป็นยังไงบ้างเนาะนะครับ นะครับ สวัสดีสองท่านนะครับ นะครับ สวัสดีทั้งสองท่านเลยนะครับ สองท่านที่เข้ามานะครับ ก็คือสองกำลังใจนะครับ โอ้ยขันคัน นะครับ คอมเมนต์นะครับ ทักทายพูดคุยกับพ่อควานแม่ควานได้นะครับ นะครับ แม่ๆที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าเลื่อนผ่านน้องๆเลยนะครับ นะครับ เข้ามาร่วมพูดคุยนะครับ ทักทายนะครับ กับพ่อควานแม่ควานได้ ครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็แวะนะครับ ทักทายพูดคุยนะครับ คุณแม่ชนีอินดี้คนเคยม่วนนะครับ ผลไม้บวกกล้วย หนึ่งพันคะแนน เย้ กราบขอบพระคุณนะครับนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ คุณแม่ชนีอินดี้มากเลยนะครับ แม่ควาน มาช่วยหน่อย คุณแม่ชนีอินดี้มาหนึ่งพันคะแนน แม่ควาน กราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับ แม่ควานไม่ค่อยสบายนะครับ วันนี้ บอกให้พ่อควานลุยเองเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้อย่างละสิบนะครับ นะครับ ผลไม้นะครับจะได้เชือกละสองตะกร้านะครับตะกร้าที่หนึ่งที่สองนะครับ ตะกร้าที่สามที่สี่นะครับ ตะกร้าที่ห้าที่หกนะครับ ตะกร้าที่เจ็ดที่แปดนะครับ และตะกร้าที่เก้าที่สิบนะครับ ครับขอบพระคุณนะครับแล้วก็จะเป็นกล้วยนะครับ
กราบขอบพระคุณคุณแม่ชนีอินดี้
หวีที่หนึ่งหวีที่สองนะครับครับ หวีที่สี่นะครับหวีที่ห้าหวีที่หกนะครับ แล้วก็หวีที่เจ็ดที่แปดนะครับ แล้วก็หวีที่เก้าที่สิบนะครับ ครับขอบพระคุณนะครับ
กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
แม่ใบหยกสวัสดีจ้านะลูก จ้า
มาดูเหรียญทองดูเหรียญทอง
เหรียญทองสวัสดีครับนายลูก
โอ้ดีใจดีใจดีใจนะคะ
ครับ
กราบขอบพระคุณคุณแม่ชนีอินดี้อีกครั้งนะคะขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
ถุงเงินสวัสดีจ้านายลูก
สุขภาพร่างกายท่านก็ขอให้แข็งแรงนะคะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะคะขอให้ท่านมั่งมีมั่งคั่งร่ำรวยนะคะขอบคุณที่เมตตานะน้องๆช้างเด็กแล้วก็แม่ใบหยกช้างท้องแก่ใกล้คลอดนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
จ้า อันนี้จะเป็นของแม่พวงเพชรนะครับ ไม่ต้องพูดบ่อยก็ได้แม่เดี๋ยวเดี๋ยวพอพูดช้าๆก็ได้
แม่ควานไม่ค่อยสบายนะคะแม่แม่จ๋าเมื่อวานก็ไปหาหมอ แม่ควานไม่สบายบ่อยมากเลยช่วงนี้ ตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกาก็มาไม่ค่อยสบายมาเรื่อยๆเลยค่ะแม่แม่จ๋า อากาศเปลี่ยนแปลงก็บ่อยๆเนาะ ดูน้องๆทานกันอร่อยอร่อยเลย นะท่านใดเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แม่ควานหายไวๆนะคะขอบคุณค่ะขอบพระคุณคุณแม่ชนีอินดี้มากๆเลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ บ้านแม่แม่หนาวกันหรือยังคะแม่แม่จ๋า
ผมพ่อพายเงินนะครับ
บ้านเราอากาศเย็นแล้วก็เริ่มหนาวมากๆแล้ว คุณแม่ยานทิพย์โอนไปเมื่อตะกี้แล้วนะคะ สามร้อยคะแนนใช่ไหมคะคุณแม่ยานทิพย์คะ สามร้อยคะแนนใช่ไหมคะมียอดเข้ามาสามร้อยคะแนนไม่รู้ได้กี่ตะกร้านะคะสามร้อยคะแนนหกตะกร้าค่ะนะคะหรือกล้วยหกหวีนะคะคุณแม่ยานทิพย์รับเป็นกล้วยหรือผลไม้ให้กับน้องๆคะ แจ้งแม่ควานได้นะคะเดี๋ยวพ่อควานจะจัดผลไม้ให้กับน้องๆช้างได้ทานเลยนะคะคุณแม่รับเป็นกล้วยหกหวีหรือว่าผลไม้หกตะกร้าคะ คุณแม่แจ้งพ่อควานแม่ควานได้เลยนะคะ หรือว่าอะไรก็ได้ หรือว่าผสมกันก็ได้นะคะ คุณแม่จ๋า แล้วแต่ควานจัดให้เขาเลยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ยานทิพย์ด้วยนะคะ ที่เมตตาผลไม้ให้กับน้องๆช้างตกงานดูเหรียญทองมีขอมีถือตะกร้าขอด้วย <laughs> กราบขอบพระคุณท่านนะคะ ขอให้ท่านมั่งมีมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกประการเลยนะคะ เมตตาช้างเด็กแล้วก็บำรุงน้ำนมคุณแม่ใบหยกนะคะ บำรุงเจ้าตัวเล็กที่อยู่ในท้องนะคะ ให้แข็งแรงสมบูรณ์เนาะแม่แม่จ๋าใกล้คลอดแล้ว มีคุณแม่ยานทิพย์ด้วยสามร้อยคะแนนอะไรก็ได้
คุณอะไร นะ
คุณแม่ยานทิพย์สามร้อยคะแนนอะไรก็ได้กล้วยก็ได้หรือผลไม้ก็ได้
อ๋อ ผลไม้ดีกว่านะครับ
ผลไม้นะคะ อากาศเปลี่ยนใช่แล้วค่ะ คุณแม่ชนีคะ ลมเย็นๆมา
ขอบพระคุณนะครับ
หนาวๆนะคะ ไม่สบายเลย
ตะกร้าที่หนึ่งที่สองนะครับ
ของคุณแม่ยานทิพย์ผลไม้หกตะกร้านะคะ
ตะกร้าที่สองที่ตะกร้าที่สามที่สี่นะครับ ตะกร้าที่ห้าที่หกนะครับ อ่ะสวัสดีครับได้ลูกแล้ว ครับเสียง
ดีใจ ดีใจไม่ได้ทานผลไม้
แม่ใบหยกสวัสดีจ้า
อันไหนดีต่อช้างท้องก็จัดให้เลยนะคะ น่าจะเป็นผลไม้รวมค่ะคุณแม่จ๋า เพราะว่ามีทั้งอ้อยคั้นน้ำนะคะ แตงกวาแตงโมแล้วก็ข้าวโพดนะคะ มีหลากหลายนะคะ
มันเกียว
มีมันแก้วด้วยนะคะ มีมันแก้วด้วยใช่ไหมพ่อควานใส่มันแก้วด้วยใช่ไหม
ไม่ยังไม่ได้จัดขึ้นนี้แต่ว่ามี
อ๋อ ว่าเราใส่ผลไม้หลากหลายเนาะแม่แม่จ๋า อยากให้เขาได้รับวิตามินนะคะ ที่ครบถ้วนสมบูรณ์ถึงแม้เราจะไม่ได้ไลฟ์บ่อยๆ แต่ว่าแต่เวลาที่ไลฟ์ก็ใส่หลายๆอย่างค่ะแม่แม่จ๋า นะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ใบหยกเราด้วยนะคะ มีแล้วให้เขาได้กินหลากหลายใช่แล้วค่ะแม่แม่จ๋า มีแตงโมรสหวาน มีอ้อยรสหวาน แล้วก็มีข้าวโพดรสมันๆ แตงกวากรอบๆนะ
ลูกแม่
ดูน้องเหรียญทอง ยกตะกร้าขอไปไหนลูก
มาขอว่าลูกขอหน่อยเสียงหน่อยเสียงหน่อยเด้อเสียงหน่อยบอกแม่แม่หน่อย
<chuckles> ขอเติมหน่อยค่ะแม่แม่จ๋า
แม่แม่ครับ แม่แม่ช่วยสนับสนุนหน่อยครับสวัสดีครับ
ขอเติมผลไม้ให้เหรียญทองหน่อย
มาเต้นด้วยเต้นด้วย
<chuckles>
เสียงหน่อยเสียงหน่อยแล้วลูก
ลืมขอ
เดี๋ยวอยู่
คุณแม่ คุณแม่อะไรเนาะนะคะ แม่ควานอ่านชื่อไม่ออก บอกว่าให้สามร้อยคะแนนค่ะหายไวๆนะคะ
ขอบพระคุณนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ คุณแม่ดุดเดือนหรือเปล่าเนาะนะคะ แม่ควานไม่แน่ใจว่าต้องอ่านว่าอย่างนี้ไหมนะคะ ถ้าแม่ควานเอ่ยนามผิดก็ต้องขออภัยนะคะ นาม อ๋อ ดุดเดือนนะคะ ใช่แล้วนะคะ <chuckles> แม่ควานสะกดถูกด้วย <chuckles> <chuckles> ขอบพระคุณคุณแม่ดดเดือนมากๆเลยนะคะ ที่แวะมาเมตตาน้องๆนะคะ
ขอบพระคุณนะครับพ่อควานก็จะให้ แม่ใบหยกสองตะกร้านะครับ ตะกร้าที่สามที่สี่น้องเหรียญทองนะครับ และตะกร้าที่ห้าที่หกนะครับน้องถุงเงินนะครับ
กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ
กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ
ขอให้แม่ทุกคนทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับหน่อยลูกจ้า
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
จ้า
ขอให้มั่งมีมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ
สวัสดีครับลูก
คุณแม่คะ
ครับ
บารมีช้างนะคะ บารมีพ่อครูประกรรมนะคะ ช่วยไปปกป้องคุ้มครองนะคะ ตัวคุณแม่แล้วก็ครอบครัวนะคะ สวัสดีขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตานะคะ ดูน้องๆได้ทานผลไม้อร่อยใหญ่เลยนะคะ อร่อยมากๆเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เมตตานะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ
แม่ที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ
เนาะช่วงหลังๆเราไม่สบายบ่อยมาก แม่ควานไม่สบายบ่อยมากเลยนะคะแม่แม่จ๋า ช่วงนั้นก็เจ็บคอจนจนไม่มีเสียงพูดเลยแต่รอบนี้ดีหน่อยนะคะ เจ็บคอแต่มีเสียงพูด เมื่อวานไปหาหมอ ไปหาหมอนี้หมอบอกว่าแม่ควานอยู่ในกลุ่มเสี่ยงทั้งไม่ได้ไปไหนเลยนะคะแม่จ๋าทั้งที่อยู่แต่บ้านไม่ได้ไปไหนแต่แบบไปหาหมอเมื่อวานคือไม่ได้เข้าไปในไปโรงพยาบาลเลยมีหมอคุณหมอนะคะ ออกมาตรวจข้างนอกแล้วก็รับยาคนเดียวนะคะ รับยาในแบบแผนกที่ห้ามสัมผัสเลยนะ อยู่ในกลุ่มเสี่ยงได้ยังไงยังงงมากเลย แบบว่ามีอาการเจ็บคอแล้วก็มีน้ำมูกแล้วไข้ต่ำๆค่ะแม่แม่จ๋าแต่แม่ควานไม่ได้ไปไหนเลยนะคะแม่ควานไม่ได้ไปไหนอยู่แต่บ้าน
วันนี้ก็ติดลูกอีก
แล้วก็ติดลูกน้อยด้วยนะลูกน้อยอายุเก้าเดือนนะคะติดกันทั้งบ้านเลยเป็นหวัดนะคะแม่แม่จ๋า โอ้นู่นเหรียญทองอัตตะกร้าไปนู่นแล้ว สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ พ่อไม่ได้ปักหมุดเลขเหรอ ไม่เราปักให้แล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้คุณแม่ใบหยกช้างท้องแก่ด้วยนะคะ แม่แม่จ๋า เมตตาบำรุงนะน้ำนมนะคะบำรุงเจ้าตัวเล็กนะคะ ตอนนี้เดินทางเข้ามานะคะ เดือนที่สิบเก้าแล้วนะคะ ตอนนี้เดินทางเข้าเดือนที่สิบเก้าแล้วค่ะแม่แม่จ๋า ใกล้คลอดแล้วนะคะ ผลไม้เราน่าทานมากๆเลยนะคะแม่แม่จ๋า พ่อควานมาพูดเดี๋ยวไปดูลูกก่อน สวัสดีทั้งสี่ท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับนะครับ สวัสดีแม่ๆนะครับ ทั้งห้าท่านเลยนะครับ แม่ๆที่เข้ามาแล้วนะครับนะครับ เข้ามาร่วมป้อนนะครับ ผลไม้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ นะครับ ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ เข้ามาร่วมผลไม้เข้ามาร่วมป้อนนะครับ ผลไม้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ นะครับ สวัสดีทั้งนะครับสี่ท่านเลยนะครับ สวัสดีแม่ๆนะครับ นะครับ แม่ใบหยกนะครับ ก็ตั้งท้องนะครับ เข้าเดือนที่สิบเก้าแล้วนะครับ แม่ๆจ๋า นะครับ ก็ นะครับใกล้ ได้แต่ภาวนานะครับนะครับ ให้น้องคลอดง่ายๆนะครับ ให้แม่ใบหยกนะครับ มีน้ำนมที่เพียงพอนะครับ แล้วก็รับลูกนะครับนะครับ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับคลอดลูกง่ายๆนะครับ ก็พ่อควานแม่ควานนะครับ ก็ไม่ปรารถนานะครับ อะไรเยอะนะครับ นอกจากนะครับ ขอให้นะครับตัวเล็กนะครับ ลืมตาดูโลกนะครับ อย่างปลอดภัยนะครับ นะครับ ผลไม้เราไม่เยอะนะครับ มีแค่อยู่ในเตียงนี้เท่านั้นนะครับ แม่ๆจ๋ามีแค่อยู่บนเตียงนี้เท่านั้นนะครับ ก็จะมีกล้วยนะครับ กล้วยอยู่ประมาณ ยี่สิบหวีนะครับ แล้วก็จะมีผลไม้รวมนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบแปด ตะกร้านะครับ แม่ๆจ๋านะครับฝากแม่ๆที่ใจดีใจบุญนะครับนะครับแวะเข้ามาร่วมป้อนนะครับ ผลไม้ป้อนช้างนะครับ ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ นะครับ เรียนเชิญได้เลยนะครับ ฝากสนับสนุนหน่อยนะครับ ยุงเยอะเยอะนะครับแม่แม่จ๋าสวัสดีแม่แม่ทั้ง สามท่านเลยนะครับสามท่านที่เข้ามานะครับนะครับ วันหนึ่งเนาะนะครับพ่อควานนะครับก็ นะครับ น้องช้างบ้านเราหลายเชือกเนาะนะครับแม่แม่จ๋า นะครับ หลบซ้ายทีขวาทีเนาะนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นฤดูหนาวด้วยนะครับนะครับ อากาศนะครับ ก็ค่อนข้างแปรปรวนนะครับ ตอนกลางวันจะน้อยนะครับ ตอนกลางคืนจะเยอะนะครับ นะครับ แม่ควานของเรานะครับ ก็ไม่สบายนะครับ ตอนนี้นะครับ รวมถึงลูกน้อยด้วยนะครับ นะครับ รวมถึงลูกน้อยด้วย ก็ไม่สบายเหมือนกันนะครับนะครับ ไม่แน่นะครับพรุ่งนี้นะครับ อาจจะได้พาลูกน้อยนะครับ ไปหาหมออีกนะครับ นะครับ ไปรับยานะครับ จากทางโรงพยาบาลนะครับ นะครับ ก็ฝากแม่ๆนะครับ ที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้กำลังใจพ่อควานด้วยนะครับ นอกจากน้องช้างแล้วนะครับ พ่อควานนะครับ ก็ยังมีครอบครัวนะครับ ที่ต้องดูแลนะครับนะครับ ฝากแม่ๆนะครับ ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาเนาะนะครับนะครับ เราเป็นช้างตกงานเดือนแล้วนะครับนะครับ แล้วก็ นะครับ น้องเหรียญทองนะครับ ตกงานมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับนะครับ มาได้หนึ่งปีนะครับกับ นะครับกับ สิบเอ็ดเดือนนะครับกับสิบเอ็ดเดือนนะครับ เพราะว่าน้องเหรียญทองนะครับ ไปได้หนึ่งเดือนเท่านั้นเองนะครับนะครับ ก็ถูกเลิกจ้างนะครับ แล้วก็ได้กลับภูมิลำเนานะครับนะครับ ตอนนั้นนะครับพอ ตอนนั้นนะครับได้ว่าจ้างรถนะครับ เพื่อนะครับบรรทุกน้องเหรียญทองมานะครับนะครับจำนวนนะครับ สองหมื่นห้าพัน คะแนนเลยนะครับนะครับ ซึ่งเป็นนะครับคะแนนของเราเองนะครับ ซึ่งเป็นคะแนนของเราเองนะครับ นะครับ สวัสดีแม่ๆหนึ่งท่านด้วยนะครับนะครับแม่ๆที่เข้ามาแล้วนะครับนะครับ อยากจะร่วมป้อนนะครับ เมตตาน้องๆนะครับ ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ นะครับ เราก็นะครับนานๆนะครับนะครับ จะมีเวลานะครับมาไลฟ์สดนะครับแม่ๆจ๋านะครับ ก็ฝากแม่ๆนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ นะครับ ฝากสนับสนุนด้วยนะครับนะครับ ฝากสนับสนุนด้วยนะครับนะครับหนึ่งตะกร้าสองตะกร้านะครับ ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ นะครับ ผลไม้ของเรานะครับ หน้าตาน่าทานมากเลยนะครับ มีอยู่หลายอย่างเลยนะครับ มีอยู่หลายอย่างเลยนะครับนะครับ มี นะครับ แตงโมนะครับ มีแตงกวานะครับ มีข้าวโพดนะครับ แล้วก็มีอ้อยคั้นน้ำนะครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำอย่างดีเลยนะครับนะครับ พ่อควานนะครับปอกเปลือกให้น้องนะครับนะครับ ได้กินแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับนะครับ โดยเฉพาะช้างเด็กนะครับ ก็จะได้นะครับ ไม่เคี้ยวนะครับ ไม่เจ็บฟันนะครับ นะครับ ฝากแม่ๆนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาแล้วนะครับ อยากจะเมตตาน้องๆนะครับ พ่อควานแม่ควานนะครับ ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ แม่ๆจ๋านะครับ แม่ๆที่เข้ามาแล้วนะครับ อยากจะเมตตาน้องๆนะครับ ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ หนึ่งคอมเมนต์นะครับ คือหนึ่งกำลังใจนะครับนะครับหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจนะครับ เข้ามาร่วมพูดคุยนะครับ ทักทายกับพ่อควานได้นะครับ นะครับ เงียบมากๆเลยนะครับแม่ๆจ๋า เงียบมากๆเลยเนาะนะครับ นะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับแม่ใบหยกนะครับ ช้างตั้งท้องด้วยนะครับ แม่ๆจ๋านะครับ นางตั้งท้องนะครับ เข้าเดือนที่สิบเก้าแล้วนะครับ แม่ๆจ๋านะครับ ฝากแม่ๆนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากเมตตาน้องด้วยนะครับ นะครับ ฝากเมตตาน้องด้วยนะครับ นะครับ เข้ามาร่วมป้อนนะครับ ทุกคนทุกท่านเลยนะครับนะครับ สวัสดีแม่ๆนะครับ ทั้งสามท่านเลยนะครับนะครับสามท่านที่เข้ามานะครับ ก็คือ ยุงทำไมเยอะจัง สวัสดีหนึ่ง ท่านด้วยนะครับ นะครับแม่ๆเข้ามา แล้วนะครับ นะครับแม่ๆที่เข้ามาแล้วนะครับอยากจะเมตตาร่วมป้อนนะครับ ผลไม้นะครับก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ หนึ่งตะกร้าสองตะกร้านะครับก็ขอเรียนเชิญได้เลยจ้า เออ ยุงทำไมเยอะจังเลย สวัสดีทั้งสองท่านเลยนะครับสองท่านที่เข้ามานะครับ นะครับก็คือสองกำลังใจนะครับ นะครับแม่ๆสามารถนะครับคอมเมนต์นะครับทักทายให้กำลังใจนะครับพ่อควานได้เลยนะครับ นะครับไม่ร่วมป้อนก็ไม่เป็นไรนะครับ นะครับคอมเมนต์นะครับหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจนะครับ นะครับไม่ร่วมป้อนก็ไม่เป็นไรนะครับเข้ามาสนับสนุนนะครับ นะครับหรือจะส่งอีโมจินะครับทักทายพูดคุยนะครับกับพ่อควานแม่ควานได้นะครับ นะครับสวัสดีทั้งสองท่านเลยนะครับ นะครับแม่ๆที่เข้ามาแล้วนะครับอยากจะร่วมป้อนนะครับเมตตาน้องๆนะครับก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ นะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ โอ้โอ้โอ้ เงียบจังเลยนะครับเงียบจังเลยนะครับ อุ้ย ยุงเยอะจัง ยุงเยอะมากเลย ครับนะครับสวัสดีทั้งสองท่านเลยนะครับ นะครับสองท่านที่เข้ามานะครับก็คือสองกำลังใจนะครับ นะครับเข้ามาร่วมป้อนนะครับทักทายนะครับกับพ่อควานแม่ควานได้นะครับ นะครับหรืออยากจะสนับสนุนนะครับก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ โอ้ยคันจังเลย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพ่อควานนะครับ นะครับจะขออนุญาตนะครับในการปิดไลฟ์นะครับ นะครับเพื่อไปกินข้าวก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวพ่อควานนะครับจะมาไลฟ์ใหม่นะครับ นะครับหรือ ว่าตอนนี้นะครับก็เหมือนมีแม่ๆนะครับ นะครับ ไม่ค่อยเข้ามาดูเลยนะครับ โอ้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 คันคันคัน ยุงเยอะมากเลยนะครับ สวัสดีแม่ๆสองท่านด้วยนะครับ นะครับคอมเมนต์นะครับ มาทักทายพูดคุยกับเราได้นะครับ นะครับคอมเมนต์ทักทายพูดคุยนะครับ นะครับ สนับสนุนนะครับ ผลไม้นะครับ ก็สามารถเรียนเชิญได้เลยนะครับ อยากจะเมตตานะครับ ร่วมป้อนนะครับ ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ นะครับหนึ่งตะกร้าสองตะกร้านะครับ นะครับ ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับแม่ๆที่ใจดีนะครับนะครับ ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ นะครับ สวัสดีแม่ๆทั้งสองท่านเลยนะครับ นะครับแม่ๆเข้ามาแล้วนะครับ ก็สามารถนะครับคอมเมนต์นะครับ ทักทายพูดคุยกับพ่อควานได้นะครับ เดี๋ยวพ่อควานนะครับ จะขออนุญาตนะครับ ปิดไลฟ์นะครับ ไป กินข้าวก่อนเนาะนะครับแม่ๆจ๋า นะครับ เดี๋ยวถ้ามันดึกเกินไปนะครับ เดี๋ยวก็ นะครับ จะไม่สบายอีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับพ่อควานก็ นะครับ เป็นกรดไหลย้อนนะครับ บวกกับเป็นภูมิแพ้ด้วยนะครับ ต้องกินข้าวให้ตรงเวลานะครับ สำหรับไลฟ์นี้นะครับพ่อควานนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณแม่ชนีอินดี้นะครับ ที่ได้เมตตานะครับ ผลไม้ป้อนช้างนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีคุณแม่นะครับ คุณแม่หยาดทิพย์หรือเปล่าเนาะนะครับ คุณแม่ คุณแม่ดุดเดือนด้วยนะครับ นะครับพ่อควานนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้คุณแม่นะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดนะครับ ก็ขอให้สมปรารถนานะครับนะครับ ให้ร่ำรวยเงินทองนะครับนะครับ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ เจริญเจริญนะครับ ที่ได้มาเมตตาน้องช้างนะครับ นะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับพ่อควานก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับ โชคดีมีชัยนะครับ ตลอดปีตลอดไปนะครับ นะครับ สวัสดีครับ